คนโทรไปจะเรียกคนอื่นมามามาค่ะ i มื่อเราไปเยี่ย่งบ้านเจอคนเดี๋ยวเขาไปเรียกสามีมาไปเรียกพี่น้องมาไปเรียกเพื่อนบ้านมาเมอเ o n ไ h เยี e ยมบ้าึเราน o w i เียกคนอื่นมาแล้วคน i ื่น g เรียกค่มาลกเรียกนมาจะทรมบนหึงเราพบห e ั้จะรยออนัร o โอเคครับมีอุปกรณ์หลักอยู่3อย่าง There are three things that uh, <c oughs> the main three things in the b a t โอเคเรืบองอะไรนี่อะไรเลย The first one what is it เครื่องวัดความดันนะครับ Ah it's a blood pressure เวลาไปบ้านไหนไปตามซอกซอยอย่างเงี้ยครับภาษาอังกฤษเรียกอะไรคะอาจารย์อ่า What what is it called in English บีพีครับเเชอ่าอีนงโอเคโอเคเขาก็ไปนั่งบ้านไหนแล้วอาจจะเรียกคนอื่นมาผมนะครับ h e n w you know go to one house they will call other people to get m e a s u r e อ่าอันที่2อง second one is t h อะไรรู้ไหมครับ What is it อ่าอันก่งนี้นะครับ

body position monitor composition monitor เครื่องนี้จะวัดน้ำหนักเรา This one you can measure your weight จะตัว BMI can measure your body mass index กับมวลกายนะครับมันจะตรวจดไขมันในร่างกายของเรา Can อายุสุขภาพของเรา it will give you the h e a l age n o your real age แล้วก็จะบอก ความแกงแน่ของก้ามเนื้อ It can also tell you how strong your muscles are เพราะในเราขึ้นไปยืนข้างบนนนีะครับ We just step up Until t h e s movement ก็จะบอกให้เกี่ยวกับข้อมูลในตัวของเรา And it will give you all the data a b o u t your health เพราะฉะนั้นผมไปอย่างนี้ผมเริ่มอบรมศาสนาจารย์ให้ใช้ก็มีสามอย่างที่เป็น That's why I We can also train the pastors to be able to use these three equipments. <laughs> we can also train the members to also use these. <laughs> ones. So, when we, we are able to use these equipments and when we team with our pastor, <laughs> then your church will have lots of works to do. ผมยังไม่ได้มาภาคใต้ผมไปทางภาคเหนือับภาคอีสานนะครับ I haven't come to uh, to train in the south yet, but I went to the north. แล้วผมแนะนำให้ศาสนาอาจารย์ทุกคนมีกระเป๋าแบบนี้ดึง And I mm hmm. I advise the pastor there in the north to have the bag like this. แล้วก็แนะนำให้แต่ละโบสถ์ซื้อกระเป๋ากับเครื่องมือแบบนี้แต่ละโบสถ์อย่ามาไม่ถึงจุดนะครับ a n I advise on the church to buy this. วันเซ็ตเอาเครื่องเล่นครับแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ and the price is not so expensive เครื่องมือวัดน้ำตาลนี้ประมาณหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท this one is one thousand seven hundred ก็มีตัวนี้ใช่ไหมวัดป่าน้ำตาลนี้ประมาณหนึ่งพันแปดร้อยบาท this one one thousand eight hundred ก็มีไหม and that one สามพันหนึ่งร้อยบาทรวมทั้งหมดแล้วประมาณแปดพันบาทออชิเกสรเอสซ0 0 0ซันถ้าแม้แต่เด็กๆที่ไปสอนสอนแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ทำเป็นไล้เอิ่ even the children you know they learn for only half an hour they can operate t h e s equipment e themselves เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เราต้องใช้สือ่อสารทางด้านการแพทย์ So right now need to uh, communicate right with need we the medical message. ทำเหมือนกับพระเยซูคริสต์เจ้า But we did the same thing. We do the same thing just like Jesus did. พระเยซูสอนเทนา,ารักษาโลก He taught, he preached, and he healed เม <Okay. S 1> <sickness. S 2> ื่อเราก็เหมือนกันเราสอนเราเทศนาแล้วก็รักษาโลกโดยทานเครื่องมือเ,เหล่านี้ So we do the same thing. We teach, we preach, and we heal the sickness through these equipments. แล้วคของเราจะมีชีวิตส่ขภาพมากงคั่ the พวกเขาจะเข้ามามากขึ้น Because more people will come to the church เมื่อเราออกไปคนจะเข้ามา When we go out then people, more people will follow us back to the church อเงครับเอพระเจาเป็พรให้แกพวกเราทุกคน May God bless us all ในท้ายสุดนี้ lastly อยากจะบอกท่านว่า like t tell you that ใครก็ตาม Who e v นเวลานี้ <this> time, มีใจปรารถนาจะร่วมทีมกับชายข้าเจ้าจเดี๋ยวแต่ท่านพูดในใจท่านว่าข้าพเจ้าอยากเป็นลูกของพระองค์ข้าพเจ้าอยากจะร่วมทีม same, กับชายพระองค์

Also want you ท่านจะมีพลังชีวิตมากขึ้นสุขภาพของท่านจะดีขึ้นท่านจะมีควา be มสุขมากขึ้นความสุขครอบครัวข,ของท่านจะมีความสุขมาก,กขึ้นขอบพระยาวยอดท่านอเมนและครับ